อาทิตย์ที่อาทิตย์ ก่อนพูดนะครับพระแวงปันเรื่องพระเยซูที่มาหับเข้าไปนะครับ มาหับเข้าไป สวรรค์เมื่อเฮาคือได้ให้ลำนะครับจากโลกนี้ไปพระเยซูมาหับแล้วนะครับนะครับ ไอ้ผู้ที่นั่นที่นี่นะครับเราบ่มีผู้ใดพาเราไปสวรรค์ได้หรอกตัวเราเองพระเยซู มาต้อนรับเราแล้วนะครับพาไปสวรรค์เรียบร้อยแล้วครับเมื่อนี้นะครับที่มาแบ่งปันนะครับเรื่อง ปฏิปักษ์พระคริสต์คนที่ขัดขวางเฮาบ่อยากให้เฮาไปสวรรค์นะครับพี่น้องบางเทื่อนะครับเป็นคริสเตียนนำกันด้วยซ้ำนะครับเป็นผู้เชื่อนำกันด้วยซ้ำนะครับนะครับขัดขวางเฮาบ่อยากเข้าไปบ่อยากให้เฮาไปแผ่นดินสวรรค์นะครับพี่น้องนะครับ เป็นคนปิดประตูหมู่เฮาเนี่ยครับเป็น เป็นผู้เชื่อเนี่ยเป็นผู้เปิดประตูสวรรค์นะครับพี่น้องนะครับ
เปิดก็ปิด
เป็นผู้ที่จะนำคนไปสวรรค์นะครับนะครับนำคนไปสวรรค์มันยากว่ามันยากแต่ว่าถ้าสำเร็จนะครับเป็นความชื่นชมยินดีคือจะกลับไปดำนะครับมันยากครับ มันยากกับใครมันยากกับคนที่ที่พวกเข้าใจกับลูกกับหลานที่เขาว่าเฮาเนี่ยแหละนะครับแล้วว่าจังจังซี่นะครับเขาก็เขาก็ต้องไปเถียงเขานะครับก็ต้องไปเถียงเขาให้มันหยุ่งยากเป็นเรื่องง่ายโตนะครับเชื่อว่าเชื่อเรื่องของเขาเนาะนะครับ สิ่งหนึ่งที่คนที่เชื่อก็คือได้ไปสวรรค์แล้วเขาก็เป็น ปฏิปักษ์ของพระคริสต์นะครับพี่น้อง นะครับอยู่ในนะครับ พระธรรมนะครับสองโครินธ์ เออสองสองเทสะโลนิกา นะครับ บทที่สองข้อที่สามกับข้อที่สี่สองข้อนำกันนะครับก่อนที่จะอ่านพระคัมภีร์นะครับเราอธิษฐานนำกันเนาะเนี่ย สาธุการแด่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าพระบิดาเจ้าข้าในเช้าวันนี้ขอพระเจ้าเจิมข้าพระองค์ผู้แบ่งปันผู้สื่อสารพระคำของพระองค์ในหัวข้อ ปฏิปักษ์ของพระคริสต์พระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาเปิดหูเปิดตาเปิดใจพี่น้องของข้าพระองค์ที่อยู่ในห้องประชุมนี้ที่จะเข้าใจความหมายอันล้ำลึกของพระคำนี้เพื่อเราจะนำพระคำเหล่านี้มาปรับปรุง ใช้ในการดำเนินชีวิตของเราเพื่อเราจะไม่ตกหลุมพรางของ อำนาจมืดของมารซาตานหรือว่าเราจะไม่ไปเป็นลูกน้องของปฏิปักษ์เราจะไม่เป็นปฏิปักษ์ของพระคริสต์พระเจ้าพระข้าและขอพระเจ้าทรงโปรดเจิมปากของข้าพระองค์ผู้แบ่งปันผู้สื่อสารพระคำในเช้าวันนี้ที่จะพูดแต่เรื่องจริงที่จะสื่อสารแต่เรื่องจริงพระเจ้าเรื่องไหนที่ไม่จริงเรื่องไหนที่ไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้าและพูดออกไปทำให้พี่น้องของข้าพระองค์ที่กำลังรับฟังรับชมอยู่ในขณะนี้สะดุดและหลงเฉไปขอพระเจ้าทรงโปรดปิดปากข้าพระองค์อย่าให้สิ่งเหล่านั้นออกมาจากปากข้าพระองค์อย่าให้ข้าพระองค์ทำให้ผู้หนึ่งผู้ใดต้องตกนรก หรือว่าเข้าสวรรค์ไม่ได้เลยพระเจ้าฮาเลลูยาถ้าเป็น สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ข้าพระองค์สื่อสารและพูดออกไปเป็นน้ำพระทัยของพระองค์ขอให้พรั่งพรูออกมาจากปากข้าพระองค์ข้าพระองค์อธิษฐานขอการทรงนำในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนนะครับ